เนอะแม่อ้วนแม่อ้วน เนอะไปดูไป <laughs> แม่อ้วนบอกไม่เอาอย่ามายุ่ง นี่ครับคุณลาต้า ตั้งท่าทำอะไรเนี่ยตาตั้งท่าทำอะไรลูกฮะ นี่อุ้ย สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ก็เพิ่งกลับมาถึงครับ ให้กินกันเสร็จเรียบร้อย ป้าก็กำลังเล่นอยู่ครับตอนนี้ ช่วงนี้อาจจะลงคลิปน้อยน้อยหน่อยนะครับเพื่อนๆเพราะเวลาจำกัดมากช่วงนี้ครับ นี่ก็เพิ่งกลับมาถึงครับตอนนี้น้องน้อยกำลังกินอาหารของต้าอยู่ครับกิมก็อยู่นี่ครับกิมสุดหล่อครับ กิมลงมากินน้ำนะครับกิมลงมากินน้ำ พี่ดำอยู่นี่ครับนี่ พี่ดำก็อยู่นี่ครับนี่คุณนายดำครับกำลังนั่งรอพ่อแม่อยู่ครับ เดี๋ยวแม่ออกไปซื้อถ่านครับมาก่อไฟ นี่กำลังกินอยู่เลยน้อย น้อยกินของใต้เหรอลูกฮะ น้อยบอกของอาต้าอร่อยครับพ่อน้อยขอกินก่อนครับ ส่วนทีมก็กำลังกินน้ำครับเพื่อนๆนี่ โน่ต้ากำลังสนุกเลยครับต้ากำลังสนุกเลยครับตอนนี้ ต้ากำลังสนุกต้าทำไมลูกฮะ กำลังสนุกเล่นได้ทุกที่ทุกเวลาครับ กินมาถึงกินเสร็จก็ยังไม่ได้เช็ดจมูกน้องเลยวันนี้ เพิ่งเข้ามาถึงบ้าน นะน้องต้ากำลังมีความสุขเลยครับ นี่ต้ากำลังมีความสุขเลยครับเล่นได้ทุกที่ทุกเวลาครับ ไม่ยอมหยุดนิ่งครับลาต้าน้อยนี่ครับ <laughs> ความสุขของลาต้าครับ กัดไอใบข้าววัวรสก็เกลี้ยงเลยครับ กลับมาถึงน้องก็กำลังเล่นอยู่ ความสุขของเขาครับ นะเห็นน้องมีความสุขเราก็สุขครับเพื่อนๆนี่ สบายตัวสบายตัวกินอิ่มเล่นต่อครับ กินไม่หมดนะเดี๋ยวก็ลองเรียกกินอีกคอยดูใช่ไหมต้าฮะทำไมลูกฮะ ไม่ร้อนเหรอลูกฮะ โอ้โอ้ อะไรก็ได้ครับอะไรก็ได้ อะไรวะอะไรของใครวะตาสงสัยตาสงสัยนี่ก็ได้เสื้อแม่ก็ได้ ตาเล่นได้หมดแหละ ตามีความสุขนะครับตามีความสุขที่สุด เล่นได้หมดแหละอะไรก็ได้ขอให้ตาได้เล่นเนี่ย ตาผู้ไม่ยอมหยุดนิ่งครับ เล่นได้ทุกที่ทุกเวลา สุดๆไปเลยครับ นี่นะนาต้าเรา นาต้า มาถึงก็เสียงแจ้วแจ้วหิวครับหิวผมหิวครับผมหิว <laughs> นี่ไปแล้วอ่ะทำไมต่อลูกนะ เนอะแม่อ้วนแม่อ้วน เนอะไปดูไป <laughs> แม่อ้วนบอกไม่เอาอย่ามายุ่ง นี่ครับคุณลาต้า ตั้งท่าทำอะไรเนี่ยต้าตั้งท่าทำอะไรลูกนะ นี่เอ้ยจะชนกับแม่อ้วนครับชนกับแม่อ้วน เดี๋ยวแป๊บนึง ไปนู่นแล้วไปนู่นแล้วดู สนุกเขาครับ ใช่ไหมสนุกกันสิลาต้า โอ้ ขึ้นมาคอนโดอีกแล้วครับนี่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 ทำไมเนี่ย ฮะ ฮะ ทำไมเนี่ยนี่ฮะ คุณลาต้าน้อยครับ สนุกอยู่คนเดียวครับนู่นไปนู่นอีกแล้วครับไปทั่วเลยครับ นี่ ไปทั่วเลยครับโอ้โหโอ้โห ดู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 วิ่งวิ่งวิ่งสลิดสลิดเลยอ่ะฮะ ขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่ติดตามรับชมช่องแมวยิ้ม channel นะครับ ขอบคุณมากๆครับ